ครับเรียนเชิญคณะผู้บริหารนะครับ เรียนเชิญนะครับคณะผู้บริหารและผู้ติดตามนะครับ ที่หน้าเวที
อันอันนี้พี่พี่ที่ถูกหวยเนาะ
ไม่ครับ
อ๋อ
ผมวิยาวัจกรวัดครับ
โอ
วัน้นี้ผมว่าจะเอาแล้วครับ
ครับคนคนคนที่ถูกนี่ก็เป็นใครยังไงครับพี่
งวดต่อไป ไม่ไม่ทราบครับผมเขาไม่เปิดตัวครับ
เหรอ อ๋อพอพอทราบไหมเขาถูกเท่าไหร่ครับ
ไม่ทราบครับ
เหรอ
รายละเอียดไม่ทราบเลยครับ
เป็นคนที่ไหนครับพี่คนที่ถูก
ไม่ไม่ทราบเหมือนกันครับผม
<laughs>
ลองอาจารย์ลองไปดูสายที่ที่ผมจะเร็วเร็วเร็ว นะ ดูที่ดูที่สายยาวแค่ เจ้าภาพเจ้าภาพ เจ้าภาพแปดสิบล้านไปจุดทูปหน่อยครับ
ลุงนะ
แปดสิบล้านแปดสิบ
อันนี้อันนี้ลุงเป็นอะไรมกทายกบอก
บอบอบอปล่อยคนมา
ไหนคนไหนนางเอก นางเอกนางเอกไม่ไม่ได้ลงมาในลงไหนพระเอกก็ยังไม่ลง ไหนพระเอกโอ้ยยายขอจากรูปพระเอกนี่นะพระเอกยายขอรูปหนึ่ง
เพื่อเป็นไออุ่นเมื่อยามเสียงเหงา ฝากไปกระซิบหัวใจ เบา
เมื่อยามเศร้ามันคงผ่อนคลาย สายวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์กับน้องยืนตั้งอยู่ปืนไม่ไม่คือยังคิดกับฟังเขานั่งคุยกันเพื่อหัวลูกสัตว์ผัดทิ้งอิงราร่างกับในเหลือเหลือ แม้มันจะไม่ให้ซึ่งความหวัง กุหลาบแดงเจ้าเอ๋ยขอเจ้า จงฟัง
มาเป็นเด่นเดี๋ยวเห็นหน้าเขามาเป็นเป็นที่ใจทำมาทีเธอเลย ที่ใจทำมาทีเธอเลยอย่ามาเยอะแยะใส่ยิ้มรวนรวนคุณค่าคุณค่าก็ห่วงเป็นน้องและแค่เคยเป็น เป็นน้องและแค่เคยเป็นที่มาทั้งสองพอเป็นของใจ โอ้ย น้องเอาของป่าตอง น้องเอาของป่าตองขอเธอไว้และเป็นใหม่ของเอา ข้าวกลับเลยที่วันนี้พอถึงที่ของหวานก่อนนางก่อนนางใด ก่อนนาง แดง
แล้วก็ต่อท่านเจ้าวาด วัดหนองแก้วผู้ที่เป็นต้นตำรับแห่งการให้โชคให้ลาภ นะฮะ แล้วก็ให้มาจุดธูปขอพร ขอโชคขอลาภต่อองค์ท้าวเวสสุวรรณและหลวงพ่อใหญ่ใจมงคลแห่งวัดหนองแก้วก็เลยได้มากราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ณบริเวณวัดหนองแก้ว นะครับก็ได้สมความปรารถนา
เดินทางมาตรงนี้เวลาอย่างไรใกล้เคียง
ก็ไม่ แพ้ ให้แก้วรอ
สีสี
ชื่อแก้วค่ะ
แล้วหนูจะไปไหน
อ๋อหนูตามหาผัวค่ะ
เดี๋ยวนี้มึงลืมลังอ่ะ
แก้วรอพี่
อันนี้
เออ
เออมันสมองดี
มันแก้วขนเหลงวิ่งได้ผีพวกเดียวถอดหัวอ่อนหัวดอกมงมงสีลืมละ
วันนี้ ทางวัดหนองแก้วนั้นได้ รับเกียรติจาก คนในพื้นที่นะครับที่เป็นเจ้าของพื้นที่ หลายๆคณะเข้ามา ที่จะมาให้เกียรติกับพวกเราเพื่อจะเปิดทำการแสดงหมอลำในวันนี้ องค์การบริหารส่วนตำบลหนองแก้วเจ้าของพื้นที่ให้เกียรติมาเป็นประธาน ของท่านนายก ณัฐพลเดชสุภาท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลประจันตคาม และสาม ท่านนายกสุชาติเดชสุภาท่านนายกขอบคุณในนามของ คณะกรรมการวัดหนองแก้วนะครับที่ได้มีโอกาสต้อนรับ ทุกท่านอย่างปลาบปลื้มและหวังว่านะครับนายกสุชาติเดชสุภาและคณะวิทยากรวัดหนองแก้วบนเวทีด้วยครับ ขอเสียงปรบมือให้กับท่านนายกสามท่านและท่านวิทยากรของวัด ครับขอเสียงปรบมือให้ท่านนายกของเราทั้งสามท่านก่อนครับ อีกครั้งหนึ่ง ลำดับต่อไปผมขอเรียนเชิญท่าน นายกปวีณาเทพยุคลธรนะครับ ท่านกล่าววัตถุประสงค์ของการจัดงานในครั้งนี้ขอเรียนเชิญครับ
ส่วนตำบลประจันตคามนะคะท่าน สุชาติเกศสุภานายกองค์การบริหารส่วนตำบลคำเหินนะคะแล้วก็ท่านคณะกรรมการวัดหนองแก้วทุกท่านนะคะ ดิฉันขอกล่าวถึงวัตถุประสงค์ของการจัดงานในครั้งนี้ คืองานแก้บนนะคะท่านท้าวอุเทนโดยคณะเจ้าภาพเป็นศิษยานุศิษย์ของท่านปลัดปริญญานะคะและ และได้มอบหมายให้ดิฉันนะคะเป็นตัวแทนในการจัดการแสดง ในการกล่าวขอบคุณในครั้งนี้นะคะ ในนามของคณะกรรมการจัดงานวัดหนองแก้วฉันขอขอบคุณศิลปินสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่ทำให้การแสดงในครั้งนี้ และหวังอย่างยิ่งว่าทุกท่านจะได้รับการชม และการแสดงหมอลำจากคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงด้วยความสนุกสนาน และไม่ก่อเหตุทะเลาะวิวาทและวุ่นวายนะคะซึ่งวันนี้นะคะทาง ทางเจ้าภาพ ตั้งแต่เมื่อคืนนะฝนเมื่อคืนทั้งคืนแล้วก็วันนี้ ก็ยังคุยกับ น้องๆเด็กๆที่อบตว่าเอ๊ะแล้ววันนี้สงสารเจ้าภาพแล้วพวกชาวบ้านแล้วแม่ค้าจะขายของกันยังไงนะคะก็ คือลูกน้องบอกว่าไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเจ้าว่าให้ให้ตกช่วงกลางวันสั่งหยุดสั่งสั่งฝนหยุดแล้วก็ได้จริงๆนะคะ อาจารย์เต้นะคะเป็นเป็นบุญบารมีของพวกเรานะในวันนี้นะคะที่ ได้มี ดนตรีมาให้ดูแล้วก็ขอให้ทุกท่านชมการแสดงโดยสนุกสนานนะคะแล้วก็ขอขอบคุณ ทั้งเจ้าภาพแล้วก็ คณะกรรมการจัดงานนะคะเจ้าที่ตำรวจทหารทุกคนที่มาร่วมงาน
ครับ ขอบคุณมากครับผมขอ คืนความบันเทิงเวทีนี้ให้กับผู้ชมทุกทุกท่านนะบัดนี้ครับ
ติดตาม ชมสาวน้อยแพงติดตามได้ทางกลุ่มปิดหรือทางช่อง ยูทูบ สาวน้อยแพงและสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจของ
เอ่อนายนายกครับ เอ่อพอพอทราบไหมครับว่าที่เขามาแก้บนด้วยเพชรบ้านแพงนี่คือเขายังไงกันนะครับ
ครับก็วันนี้เป็นงานแก้บนนะครับ ที่เขามีโชคถูกหวยครับที่ วัดหนองแก้วแห่งนี้เขามาบนนะครับ บนท้าวเวสสุวรรณ แล้วก็ประสบผลสำเร็จได้รางวัลที่หนึ่งครับ ก็เลยได้แก้บนแล้วก็ทำบุญหาบรรพบุรุษเขาด้วยครับ
คนถูกนี่เป็นใครที่ไหนไงครับนายก
เป็นคนพื้นที่ที่นี่แหละครับผม
โอ้คนหนองแก้วเนี่ยแหละเนาะ
คนหนองแก้วนี่ครับผมคนหนองแก้ว
โอ้ถูกรางวัลที่หนึ่ง
รางวัลที่หนึ่งครับ
กี่ใบพอทราบไหมนายก
ก็อุบไปอยู่ว่าหลายใบว่าได้เยอะอยู่ครับ
อื
ครับ ได้เยอะ
มแต่เขาเปิดเผยชื่ออะไรไหม
ไม่เปิดเผยครับ ไม่เปิดเผย
อ๋อเขาเขาแก้บนด้วยอะไรบ้างครับนายก
ก็แก้บนวันนี้ก็มีทำบุญ แก้บนสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เอาสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาเล่นนะครับผม ก็ประมาณนี้ครับ
ครับอ๋อแต่เป็นคนหนองแก้วเราเนี่ยเนาะ
คนหนองแก้วเราครับ
ครับผมครับขอทราบชื่อนายก
ครับ
ตำแหน่ง
ผมนายณัฐพลเดชสุภานายกองค์การบริหารส่วนตำบลประจันตคามครับ
ครับอ๋อ
วันนี้ก็ได้รับเกียรติจากพระอาจารย์ปลัดนะครับ ปริญญาเป็นตัวแทนของทางวัดที่จะขึ้น กล่าวต้อนรับแขกผู้มีเกียรติในวันนี้ในงานครับ
อ๋อครับครับขอบคุณมากครับผมนายก
ครับ
แล้วแล้ววันนี้เขาเชิญนายกมาเป็น เป็นแขกหรือยังไง
เอ่อมาเชิญมาเป็นตัวแทนของอ่าท่าน อ่าพระอาจารย์นะครับ เป็นลูกศิษย์พระอาจารย์นะครับ ในที่ลูกศิษย์ท่าน ถูกหวยนะครับอ่าแล้วก็นำหมอลำมาเล่นเพื่อแก้บนนะครับ ก็ถือว่ามาร่วมกิจกรรมนะครับ
ครับ ครับอันนี้นายก ชื่อครับ
นายกสุชาติเดชสุภาอบตคำตะโนดครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ คนหนองแก้วเนี่ยเนาะ คนคนทูกกับคนหนองแก้วเนี่ยเนาะ
แก้วค่ะ
อ๋อทุกกี่ใบวะ
ไม่รู้ว่าคนที่ไหน แต่เขาอยู่หนองแก้วอะค่ะ ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน
อ๋อครับผม